เวอร์ชันล่าสุดของ Samsung Galaxy S24 ครับในเรื่องของการใช้ AI ครับเราสามารถที่จะเพิ่มเติมสิ่งต่างๆ เข้าไปในรูปภาพได้ครับ แต่ต้องอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เช่นตรงนี้ฮะเราอยากจะเติมอะไรเข้าไปครับผมเราเข้าไปแตะที่เครื่องหมายปากกาตรงนี้ครับ จากนั้นครับมาเลือกแตะตรงเครื่องหมาย AI ตรงนี้นะครับ แตะโชว์เข้าไปครับผม มันก็จะขึ้นเมนูตัวหนึ่งมาให้เราเป็นแบบนี้ หากว่าก่อนอัปเดตจะไม่มีตัวนี้เกิดขึ้นครับ เมื่อเราแตะเข้าไปตรงนี้เนาะเราก็เลือกไปเลยครับ อยากได้อะไรล่ะ เช่นสมมติอยากได้แมวแล้วกันเนาะสมมติว่านี่เป็นแมวแล้วกันนะ แมวหรือเปล่าวะเนี่ยเอาเป็นกระต่ายแล้วกันเอาเป็นกระต่ายอยากให้มีกระต่ายตรงนี้นะครับผมอ่ะสมมุติว่าเป็นกระต่ายแล้วกันเนาะเราดูซิว่าเขาจะทำงานได้แค่ไหนครับ จากนั้นก็มาคลิกที่คำว่าสร้างตรงนี้เลยครับโชว์เข้าไปที่คำว่าสร้างฮะดูซิว่าไอ้ตัวที่ผมวาดออกมามันจะเป็นอะไรครับ เพราะว่าเดิมทีมันจะมีแค่การลบอย่างเดียวครับ การลบในการใช้ AI ครับ แต่อัปเดตล่าสุดของตัวนี้จะมีในส่วนของการเพิ่มด้วยครับ ว้าว เห็นไหมครับว่ามีกระต่ายปรากฏขึ้นตรงนี้ครับ และที่สำคัญไม่ได้มีแค่ภาพเดียวครับ จะมีให้เราทั้งหมดด้วยกันอยู่ 4 ภาพด้วยกันครับผม เวลาเราปัดมาด้านซ้ายเนี่ยฮะก็คือภาพเบื้องต้นที่เราทำเมื่อสักครู่นี้เนาะพอปรับมาก็เป็นกระต่ายตัวหนึ่งครับ ตัวยังไม่พอใจมาดูไอ้ปุ๊กลุกตัวที่ 2 นี้นะครับ ดูตัวที่ 3 ดูตัวที่ 4 ชอบใจรูปไหนนะ สมมุติเราชอบรูปแรกแล้วกันรูปที่ 2 แล้วกันมันดูปุ๊กลุกดีครับผมมันดูหมูเด้งดีครับผมเราก็มาแตะที่คำว่าเรียบร้อยตรงนี้ได้เลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็เลือกได้ครับ จะเลือกเป็นบันทึกสำเนาหรือว่าจะเซฟก็ได้ครับ ตรงนี้ก็เลือกบันทึกเป็นสำเนาเพียงแค่นี้เราก็เอารูปนี้ไปใช้งานได้แล้วครับ ใครมี Samsung Galaxy S24 หรือพวกตระกูล AI ต่างๆ ก็ลองใช้งานกันดูนะครับ